สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดปวกพี่น้อง อันพ้อเห็ดปวกออก ป่ายางยุงหลายๆ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บเห็ดปวกกันจ้ะ น้อง นี่เห็ดปวกขาน้อย
งามแฮง
จูมมูลูพี่น้องมานะ อันนี้บานพี่น้อง อันเพิ่งๆ นี่อาจสิแม่นเบิดได้นี่เนาะ
แม่นเบิด
มึงพี่น้อง โอ้ ตาตา อย่าเข้าไปในนี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวหาทางเข้ากันเด้อ
เป็นเลยเคลียร์ซะก่อนเดี๋ยว
พี่น้อง นี่ เห็ดจ้ะ เห็ดปวก นี่ อันนี้ดอกจูม เบิ่งเนี่ย ออกยิ่งยาวเลย พู้น อันนี้บานจักหน่อย แล้วก็ออกมาพี้แล้วพี่น้อง ปลาจากของเด้ เห็นบ่ นี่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  ดอกใหญ่ พู้น อู้ พี่น้อง เบิ่งเนี่ย พี่น้อง ป๊าด พอเหลือเด้อ นี่เด้อ มาหาพี่น้อง มาเอาเห็ดปวกบาดนี้ เก็บกันเด้อ โอ้ย มีดคือดีแท้ สู้เสียมบ่ นี่พี่น้อง อันนี้ก็มากินเพราะอันนี้เด้ โอ้
ฮะ ไม่ เปิดใบไปเอาน้องคุณก่อนบ่ ฮะ
โพดแฮงพี่น้อง พี่น้อง มึงเนี่ย โพดแฮง โพดแฮง
เปิดไว้ซะก่อน ไปหยัง ไปเอาตะปุ่นไปหยัง
เจ้าปุ่นหลายอยู่ไปเทน หลายบ่ ให้เทนเอากับพ่อสัน
ซ้ำใดเดี๋ยวนี้บ่หลาย
ไปเบิ่งไป
โอ๊ย ตายห่า
ไอ้จูเอาเสียมหน่อย ลองได้ปะ
เขาลองเอาเหยียบไปซ้ำนี่
เออ ซ้ำนั่นแหละ ปลายมันเฮาบ่ปานใดดอก
ปาด ปาด ปาดเลย
ปาดดุน
เออ นั่นล่ะ ง่าย เออ โอ้ ดอกจูมนี่ต้องใส่ถุงเนาะ
แม่น ถุงเขามีอยู่
แล้วจังมาใส่
บ่ได้เด้ มันสิทับตัวน่ะ
ใส่คนละตา
ดอกจูมใส่ตา
แม่นอยู่ ใส่ตานี่
เอาตามา เออ พี่น้องเนี่ย งัดขึ้นเลย
ประวัติศาสตร์
พอเหลือ พอเหลือ
ทูบอยู่ไกล
ดอกงามแฮง โอ้ย
ต้นไหนกูเก็บถ่ายรถบอลบ่หลาย
ดอกจูม
มันสิได้ไปเคลียร์ออก
ดอกจูม มันสิได้เคลียร์เด้อ กูบ่ได้
เคลียร์เด้
ได้เคลียร์ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เฮ้ย เอานี่ก่อน
บอกกูว่าย่านคนมาเห็นนั่นล่ะ
บ่เห็นดอก เก็บต่อ
บ่ถนัดมือ
ดึงเอาเลยพี่น้อง ดึงเอาเลย นี่นะ มึงเนี่ยนี่ เก็บกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่
ยามแม่กำลังเอาเห็ดปวก
มิงมิงของยุ่งก็ได้
มิงอย่างไรควรกรุบทีบเนาะ
เหยียบ เตรียมส่วนกันนะเนาะ
ภาพขยายภาพขยาย
ส่วนยังไง
ตัวไหน
ส่วนค่ะ
ถอดถุงมือใส่แล้วบัด
บ่ถนัด
เอ้ย
ขาดถนัด
เก็บไว้ไว้เก็บไว้ไว้อีกหมู่หนึ่งข้างหน้าถ่ายอยู่ยันคนมา หมู่ข้างหน้าแห่งดอกงาม
อย่าเล่นเขาให้กัน
เห็นบ่พี่น้องเห็ดปวกจ้า
เพื่อสิมาฮอด
นี่ไงจ้า
เคลียร์ไว้จั่งซี้จั่งสิซากลาก
นี่ไง
ข้างให้จั่งซี้จักแต่มันจั่งซี้ก็บ่เห็นแหล้ว
นี่จ้า จ้าจ้า บ่เห็นเลยเนี่ยนี่จ้ะ นี่สองดอกกำลังพ้นขี้ดินนะจ๊ะ เนี่ยนะจ๊ะ โอ้ดูสิพี่น้องพี่น้องพี่น้องค่อย จะเก็บแล้วนะจ๊ะ ไม่เก็บให้เบิ่งหรอกให้เบิ่งตอนเก็บแล้วเลย เก็บออกมาแล้วพี่น้อง สองดอก เก็บออกมาแล้วมึงเนี่ย ดอกจูมเด้อพี่น้องจะได้กินแล้วนะเจ้าวันนี้จ้ะ
ถ้าเคลียร์แล้วพออีกเด้นี่
แกงเห็ดปวกแซ่บๆนี่นะผลงานเมื่อกี้นะคะ
ดอก
กระตาหนึ่ง อันนี้คือกระต่ายแยกดอกตูม อันนี้คือดอกบาน
ดอกตูมโอ้ยสูงงาม
ดอกบานอันนี้คือเป็นจีนะเนี่ย เนี่ยดอกบานดอกจูมสองกระต่ายจ้าไปเลย เพิ่นว่าเพิ่นพ้อเห็ดปวก ใส่ใส่ใส่พี่น้องเบิ่งเด้อ ห้องไปโอ้ยพี่น้อง
ปู นปูนปูนปูน
ไอ้ยะพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้อง อ้ายนี่หมู่ที่สองเด้อพี่น้องเด้
เราจะจี้มาทางนี่แม่
อ โอ้ทางนี้ก็เห็น
ทางแขน
พี่น้องเอ้ยมึงไง
เฮ้ยจัดการขายเงี้ยเดี๋ยวไปรอต่ออีก
หมู่ที่สองเด้อพี่น้อง น้ำพี่น้อง น้ำก็มีพี่น้อง เห็น
อือพี่น้อง
พี่น้องมึงไง โอ้ดอกใหญ่แห้งเด้อจ้า
อือขา
ดอกใหญ่แห้งจ้าดอกใหญ่แห้งมึงเนี่ย ปวดเรือปวดเรือปวดเรือ โอ้ย
สะอ่อนเนาะ
สะอ่อน ผัวคอยห้องแบกดัง
เป็นยำ
อ่ะกระตา
ว่างเหรอ เออน้ำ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 สาย
ตาม
ได้เอา
ใครยินหุ่งบ่ทาง
เห็น พอดีไปทางเอองี้ โอ้มาแม่น <laughs> ออก <laughs> พี่น้องแน่ดอกไง เสียมจุบนาน เบิ้งพี่น้องโอ้ย ให้เพิ่นเก็บผู้เดียว นั่งเบิ่ง อ๋อกระตานี่ก็บ่ใส่กระตา
โอ้ยสรุปยอด
โอ้ โหแท้ อื้อหือ ข้อยก็อยากเก็บได้ข้อยเห็นล่ะ พี่น้อง
ยิ้มเดียว
ขาเนาะขาก่อนครับ
จิ้มจิ้มเอ้ยจิ้ม เออ เอองัดเอ้ยงัด
ดอกจุ่ม มืออื่นเอาอีกหมู่นึงบัด
การฟันดำที่หูมันคือ
นี่บ่อยหมู่นึง พ่ออีกหมู่นึงขาเอาบ่ทัน
ประมาณนั้นเขาจุ่มๆเนี่ยบ่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วดิน
ดินดำ เออ
แม่มันขาหมากละ
ไฟนี่ขาดเห็นง่ายบ่
ว่าไฟเห็นแต่ไกล คนไฟจะดูถึง เขายางอ่อนมัน
บ่ได้เข้ากลางมึงบอกกูอยู่มึงว่าเขามึงบอกกูเข้ากลางกูบ่ทันได้เข้า
ดอกจุ่ม
เริ่มแบบแล้วจำได้คือ
ตายไปได้ละ
ใช่แล้ว
มันสวกบ่ได้ละดอกมัน
เดี๋ยวค่อยสู้ เก็บมือเดียวพี่น้องน่ะ
เริ่มมาที่ดินตายแล้วก็สีขาวที่ได้ทางเขาของแต่ก็
ดอกจูมพี่น้องดอกจูม น่ะพี่น้อง น้องเบิ่งเนี่ย หมู่หนึ่งเว้ย เจจูเฮา มื้อนี้วันที่เท่าใดคะ
เห็นบ่ล่ะ
วันที่เท่าไหร่วะวันนี้
1 11นะ
11ป่ะ โอ้โห ดอกงามแฮงเลย สุดยอด ไป
ใช่เด้ ว่าบ่
พี่น้อง ได้หมู่บังคับ พอดี
หม่องไอ้ซักเอาออกอยู่นี่จักกูว่า
ตาใหญ่เฮา
อยู่อั่นภูแล้วนะ
อันนี้เป็นดอกบาน ดอกบานเฮาอยู่ดีบ่ดอกจูม
บ่สูง
ดอกตูมเฮาก็ยังอยู่ดีอยู่ เออ มันนี่เด้ ยังอยู่ดีอยู่ มาฮอดบ้านทำการขูดขานะจ๊ะ นี่ไงยายขาไปเลย เจ๊จู ถากเลย รุ่นถากนะครับ
ต้องมาหา
ถากออกไปเลย ถากเลย ถากขาเห็ดไปเลย เนี่ย เจ เนี่ย ถากไปเลยนะจ๊ะ ดอกจุ่มๆ อันนี้ดอกบานๆจุ่มๆดอกใหญ่
สงะ ดอกสงะ
ผลงานวันนี้เริ่มถากขากันแล้ว
ไอ้เหียนไปใส่ว่ากูเห็นเพราะว่าเราใหม่ก็อยู่หน้ารถกูเราก็เห็นอยู่
ผลงานวันนี้
ก็จอดอยู่กับเรา จอดให้เราเบิ่งอยู่หั่นก็ยังว่า
นี่ผลงานวันนี้นะจ๊ะ
เราก็เห็นบ่ซุอย่างทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด
อันนี้ดอกจูม
ไปดอนเบิดมันบ่มีที่ละเพิ่นก็
ดอกจูมดอก
เออ
ยังว่า
จูม
เห็นกูได้นี่ล่ะ
มันจะเมื่อยแห้งนะนางเจ้าเมื่อยอยู่เถียงตาเดียน
น้อยบ่หวานเนาะ
เมื่อวานบ่น่ะ
อืม
จบปิดคลิป เดี๋ยวมื้อแลงไปไต่อีก
โอ้ยหมดโทรมา แชทมา
ได้เลยล่ะ
เดี๋ยวให้ไลน์บอกดิ
พอดี พอดีแกง พอดีแกง